อัคราประชา
เออเออเออ
ตัวนี้สุดสุดเลยนี่
เออผมก็บอกมันอยู่เหมือนสาวว่าพูดให้มันชัดเจน
จักรพันธ์มันพูดได้แค่นั้นครับ
เออ
มีคนอื่นเท่าไหร่
เออ เดี๋ยวถ่าย หาคอนเทนต์นั่งหน่อยก่อน
เอาคอนเทนต์ชนกัน
เออ อ๋อ อันนี้เป็นพานที่เกี่ยวกับประชาธิปไตยนะครับความยุติธรรม สวัสดีครับ มีตาช่างด้วย มีโควิดด้วยนะครับเนี่ยโควิดนะครับ ความคิดสร้างสรรค์นะครับ เกี่ยวกับสถานการณ์โรคโควิดนะครับ แล้วก็ถัดมาตัวนี้ยังบ่ทันได้กินเลยครับโหห้องไหนครับนี่ สุดยอดมากเลยนะนี่5/1หรือเปล่านี่
ภาคชนะเนาะค่ะ
ไปดูช่องนะครับถ้าชมช่องอะไรนะ
คน
คนบ้านป่าคนบ้านป่า
เออ
ขาชาแนล
เออของคานาคำไปแล้วครับ ตอนนี้เหลือแต่ channel อ๋ออันนี้เป็นสัญลักษณ์นะครับ สัญลักษณ์เรียกร้องความ เสมอภาคความเท่าเทียมการประชาธิปไตยนะครับ แล้วก็อันนี้ปลาวาฬหรือ จะมองว่าเป็นปลาวาฬหรือเป็นเรือดำน้ำไม่ทราบเหมือนกันนะครับ โอ้อันนี้เป็นอะไรครับเนี่ยเป็นขนมนางเล็ดความคิดสร้างสรรค์ข้าวตอกแตก ห้องไหนครับเนี่ยทำไมได้สวยจังเลย
สวย
โอ้สวยเหมือนคนที่ปรึกษานะครับ ความคิดสร้างสรรค์ มีพริกมีหอมกระเทียม มีขนมสุดยอดครับสุดยอดมากเลยนะครับ โอเคครับ